สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้ชีวิตกับทาง Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาสักระยะหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าการใช้ชีวิตลำบากมากนะฮะ ไม่มีที่เก็บของเลยสักชิ้นนะฮะ มีแต่ตะแกรงวางของ จะไปซื้อของจากตลาดซื้อกับข้าวอะไรทีหนึ่งนี่ลำบากมากมายนะฮะ ก็เลยคิดว่างั้นเราคงต้องติดกล่องเพิ่มแล้วล่ะ ก็เลยขุดเอากล่อง Shad รุ่น SH40 มานะฮะ อันนี้เป็นใบที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยขี่ พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ ใช้มาเรื่อยๆ อายุอานามก็เจ็ดปีเข้าไปแล้วสภาพมันก็เริ่มเก่าแล้วก็เลยลองเอาสเปรย์ที่เคยทำไปคลิปก่อนๆนะฮะลองเอามาพ่นดูมันก็กลับมาใหม่ระดับหนึ่งนะฮะทีนี้เราก็ลองเอามาติดกับรถดูนะฮะแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือ CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะเขาจะมีหมุดอยู่สองตัวไม่ใช่หมุดสิเป็นรูเออมีรูตรงนี้นะฮะรูหนึ่งรูสองรูสามรูสี่ซึ่งเป็นรูที่เขาจะมีการยึดเกลียวมาให้แล้วคล้ายๆตาบเกลียวมาให้นะฮะแต่ความเป็นจริงก็คือเหมือนกับเขาออกน็อตตัวเมียไว้ข้างใต้มันสามารถใช้งานได้ก็จริงนะฮะแต่ว่าเพจที่เราจะมาติดในวันนี้มันจะเป็นของ Shad ตัว SH40 นะฮะซึ่งถ้าทาบลงไปแล้วเนี่ยเพจรูเนี่ยพอดีอยู่นะรูนี้แต่เพจที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยมันมันอยู่ประมาณช่วงนี้นะฮะติดไม่ได้นะฮะแล้วรูของเพจ Shad เนี่ยเท่าที่เห็นกันเนี่ยมันมีรูอยู่แค่นี้นะฮะคือถ้าเป็น rack ที่เป็นตะแกรงเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยแต่ว่า rack ของตัว ซี ที เนี่ยช่วงทึบแม่งเยอะมากเลยก็เลยต้องทำการค่อยๆขยับหานะฮะถ้าใครที่คิดจะติดนะฮะเพจพวกนี้ระวังนิดนึงมันตัวจะมีเหล็กอยู่ข้างล่างลักษณะแบบนี้นะฮะเมื่อวานผมลองทีนึงนะก่อนจะมาถ่ายวิดีโอลืมยกนะฮะถูไปถูมาเป็นรอยเต็มเลยอ่ะไม่เป็นไรแต่เท่าที่ผมวัดเนี่ยจริงๆผมอยากได้ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้มันจะมีรูแค่ด้านล่างอย่างเดียวข้างบนไม่มีรูนะมันทึบหมดเลยก็เลยต้องขยับลงมานะฮะก็จะได้ประมาณนี้นี่คือจุดที่เหมาะสมสามารถยึดกับรูที่เป็นของเดิมที่เขามีเกลียวมาให้ได้ก็คือช่วงนี้นะฮะเราก็ยึดข้างล่างได้อีกจุดหนึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีรูอยู่ก็คือยึดได้สองจุดนะฮะหรือถ้าอยากแข็งแรงกว่านี้ก็ยึดตรงนี้ก็ได้แต่ผมว่าผมจะยึดตรงนี้มากกว่ารูนี้กับรูนี้แทนนะฮะเพราะว่าสี่ตัวก็เหลือแหละนะฮะไม่ได้ขนของอะไรหนักมากนะฮะแต่ถ้าจะเอาสูงกว่านี้ก็ทำได้นะก็ต้องขึ้นไปลักษณะประมาณประมาณช่วงนี้เลยแต่ถ้าช่วงนี้ก็ยังหารูข้างล่างไม่ได้ได้แต่รูข้างบนนะฮะเพราะฉะนั้นจุดที่เหมาะสมที่ผมคิดว่าเหมาะกับกล่องชาร์จที่เป็นเพจทรงเนี้ยนะฮะก็คือช่วงประมาณนี้อย่างน้อยๆถ้าเดินทางไกลเนี่ยถ้าติดกล่องไปจะอยู่ประมาณนี้มันยังพอเหลือที่เอาไว้เสียบนู่นเสียบนี่ได้บ้างนะฮะก็ประมาณนี้เนาะแล้วถ้าใครใช้ชุดที่เป็นยี่ห้อ Shad เหมือนของผมเนี่ยมันจะมีตัวยึดข้างในเนี่ยในเพจมันจะมีให้ทั้งหมดสองอันนะฮะสองแบบลักษณะแบบนี้นะฮะที่เป็นเหล็กแบบนี้เอาไว้ใส่ในรูที่เป็นรูกว้างๆแบบนี้มันจะเลื่อนได้อะประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าผมจะใช้รูนี้ผมก็วางไว้ตรงนี้ส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยเขาเอาไว้ใช้กับเนี่ยรูที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆนะฮะแล้วก็เสียบลงไปลักษณะแบบนี้ ถ้าเราใช้รูอื่นเราก็ย้ายรูเอานะฮะซึ่งรอบนี้เนี่ยผมจะใช้ รูไหนบ้างนะเดี๋ยววางให้ตรงๆก่อนก็จะมีรูนี้ รูนี้อีกนะฮะ แล้วก็จะมีรูตรงนี้ด้านล่าง อีกรูหนึ่งสุดท้ายก็จะเป็นรูนี้นะฮะ ซึ่งตัวที่ยึดด้านล่างเนี่ยปกติผมจะนิยมใช้ตัวที่เป็นเพจเหล็กลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้เขาไว้ยึดกับพวกที่เป็นแหลกตะแกรงนะฮะแต่ถ้าเพจคุณเป็นรูธรรมดาไม่ใช่ตะแกรงก็ใช้น็อตตัวเมียกับแหวนธรรมดาลักษณะแบบนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ง่ายๆแล้วก็เสียบน็อตลงไป หลังจากนั้นเราก็เสียบตัวที่เหลือนะฮะ เรียบเรียบร้อย แล้วก็ จัดให้มันตรงๆหน่อยนะฮะน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ทำการยึดน็อตด้านล่างเลยเรียบร้อยฮะง่ายๆพวกน็อตกันคายเนี่ยเราขันได้นิดเดียวมันจะขันไม่เข้านะฮะต้องใช้พวก ตัวบล็อกก็ได้นะฮะเนี่ยบล็อกเล็กๆเงี้ยยึดไว้ก่อนแล้วค่อยขันด้านบนนะฮะ มันก็จะทำการขันได้นะฮะ มันอารมณ์เหมือนเป็นการการขโมยอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้ามีขโมยขโจรจะขโมยกล่องเรา เขาจะขันยังไงให้ออก ถ้าเป็นน็อตกันคายก็ต้องขันทั้งสองฝั่งนะฮะ ตัวหนึ่งคอยยึดตัวหนึ่งขันนะฮะขันฝั่งเดียวไม่ออกนะฮะ เนี่ยมันก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ฮะมันก็จะเรียบร้อยแล้วทีนี้ขันยึดหมดทั้งสี่ตัวแล้วเรียบร้อย ดึงมาทีก็เหมือนดึงทั้งคันนะฮะแน่นปักหลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบฝาปิดนะฮะวิธีประกอบคืนเทคนิคใครเทคนิคมันนะฮะ เพราะว่าแม่งประกอบยากชิบเป่งเลย ผมจะใส่มุมไปก่อน ลักษณะแบบนี้นะฮะ ยังไงก็กดไม่ลงนะฮะสังเกตดูว่ามันจะมีรอยเยินๆอยู่ ให้ควงงัด ไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนกัน งัดจนเป็นรอยหมดแล้ว โดยรวมประกอบออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันดีกว่า ก็ยังไม่ล้ำหน้าเกินไปนะฮะก็ยังอยู่ใน เกณฑ์ที่รับได้นะฮะ แต่ถ้าเอาไปชิดมากกว่านี้เนี่ย เราจะใช้อรรถประโยชน์ที่มันเหลือด้านหลังไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้มันเหลือประมาณนี้ใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรเวลาเดินทางไกลเราสามารถที่จะมัดอะไรไว้ตรงนี้ได้อีกก้อนหนึ่งนะฮะการติดตั้งกล่องท้ายก็ตามที่เห็นไปนะฮะอาจจะติดยากนิดนึงนะฮะกับตัวกล่องที่ผมมีอยู่ถ้าเป็นกล่องยี่ห้ออื่นอาจจะติดง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ